สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบครับ ยินดีต้อนรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเรื่องราวข่าวสารนะครับดีๆ มีสาระมาให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้รับรู้รับทราบกันเนาะพี่น้องเนาะมาแจ้งข่าวกัน นะครับ ข่าวนี้นะครับก็เป็นข่าวในเรื่องของ งานนะครับงาน เกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมงานในวันพรุ่งนี้นั่นก็คือวันที่สิบหกเนี่ยถึงต้องเกิด เหตุการณ์นี้ขึ้นนั่นก็คือต้องเลื่อนครับโอ้โหนะครับต้องเลื่อนพี่น้องครับงานมืออื่นนะครับมาแจ้งข่าวพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางลำปลายมาศนะครับแจ้งข่าวพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางลำปลายมาศที่ตั้งหน้าตั้งตารอเนาะสิฮอดมือแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ ทาง เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับผู้ติดตามกว่าหนึ่งล้านเก้าแสนคน นะครับได้โพสต์ขึ้นมาปั้งนะครับ อ่าประมาณสักสองชั่วโมงที่แล้ว นะครับก็คือ บ้านโนนสำราญนะครับตำบล โค โคกล่าม หรือโคกลามหรือจังเนี่ยบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะมันอ่านว่าไหนนะครับตำบลโคกล่าม อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์แฟนๆบุรีรัมย์ที่ตั้งตารออาจจะต้องอดใจรอไปอีกสองเดือนนะพี่น้องเด้ออีกสองเดือนก็คือบ่ได้ยกเลิกครับ งานนี้ยังมีอยู่แต่ขอเลื่อนวันเวลาไปอีกสองเดือนนั่นก็คือไปเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือนู่นเลยครับ สิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็คือปลายปีนี้นะครับอ่าเดือนสุดท้ายส่งท้ายปีเก่านะครับส่งท้ายปีเก่าสิบหก ตุลาเปลี่ยนไปเป็นสิบเอ็ดธันวาคม นะครับอีกสองเดือนอดใจรอพี่น้องครับเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ ติดตามหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ติดตามลูกสาวอิงอยู่เนี่ย ตั้งหน้าตั้งตาว่าอยากจะไปหาลูกสาวสิไปปูสาดสิไปหาจับมือสิไปขอถ่ายรูปโอ้ตั้งตาตั้งหน้าตั้งตาไปยังดีเลยแต่ว่าโอ้ ยกเลิกไปบ่แม่นยกเลิกเลื่อนซะแล้วนะครับสาเหตุเกิดมาจาก พายุเนาะมีพายุเข้าฝนตกสถานที่อาจจะบ่เอื้อมน้อยอาจจะเป็น สถานที่อาจจะบ่เป็นบ่ได้เป็นซีเมนต์เป็นพื้นดินโคลนปกติเป็นดินเหนียวสิพี่น้องครับมันส่งผลกระทบอย่างหนึ่งมันตั้งไว้ที่ยาก ตั้งไว้ที่ยากรถรถเนี่ยมีแต่รถบรรทุกหนักๆนะครับเข้าไปแล้วมันติดลมติดหยังที่มันออกยากมันตั้งไว้ที่ยาก นะครับแล้วคนนั่งก็อาจสินั่งบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะช่วงนี้ ก็อย่างที่บอกครับเมื่อวานเนี่ยยังอยู่นี่ครับอยู่ปทุมนี่ครับ ตกหนักพี่น้องครับตกแบบฟ้าถล่มทลายเลยพี่น้องครับนะเมื่อคืนนี่สาวน้อยทำการแสดงอยู่อำเภอสีชมพูขอนแก่นกันตกคือกันพี่น้องตกเปิดขึ้น นะครับ ตอนอุ๋งอิ๋งออกแสดงกระโตกพี่น้องครับออกเต้ยกระโตกออกฉากย่ำเมื่อคืนกระโตกแต่กังโฮมออกมาแสดงพี่น้องเอ้ยนะครับที่ตนหมอลำ นะครับ น้องหมอลำมีงานแทบซุมือนะครับตากฝนเบิดขึ้นสอดแจ้ง ก็ต้องไปเฮ็ดงานต่อเวลาพักผ่อนกันหน่อยเนาะเพราะนั่นก็ อันนี้สาเหตุบ่ได้มาจากหมอลำแบบสาเหตุมาจากสถานที่นะพี่น้องเนาะเนื่องจากสภาพอากาศสถานที่ ก็มันไม่เป็นใจนะครับถ้าจัดไปแล้วมันก็มีสิทธิ์อาจจะ ยกเลิกหรือไปฮอดหน้างานแล้วมันอาจจะตั้งเวทีบ่ได้ที่เสียพี่น้องครับเขาอาจประเมินสถานการณ์เรียบร้อยแล้วก็เลยต้อง ขอเลื่อนนะครับไม่ได้ยกเลิกก็ยังมีงานอยู่ นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่สิมาแจ้งให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางลำปลายมาศทางบุรีรัมย์ได้รับรู้รับทราบทั่วกันเนาะบ่แม่นว่าฮอดมื้อแล้วเอ้าคือบ่ฮู้เรื่องคือบ่มีหมอลำมาเนาะจังซี่นะบางคนหอบสาดเตรียมไปปูจังซี่นะฮอดมื้อฮอดยามแม่นบ่ครับย่างไปฮอดสถานที่แล้วเอ้าหมอลำคือบ่มาจักเทื่อก็ว่าอีกแม่นบ่ซั่นนะครับเพราะนั้นก็ต้องมาบอกมากล่าวกันนะครับเผื่อว่าบางคนอาจสิแบบ คาได้เฮ็ดงานนะครับเอ้ยลืมบ่ได้เบิ่งโพสต์ของทางเพจสาวน้อยก็เลยบ่รู้จังซี่ครับ อ่าก็ตั้งหน้าตั้งตารอมาหลายมื้อหลายเว้นเป็นเดือนจังซี่ครับ ยามสิฮอดก็อ้าวบ่ฮู้ข่าวว่าเลื่อนก็เลยเผื่อว่ามาเปิดเจอคลิปนี้จะได้รับรู้รับทราบในเรื่องของข่าวสารที่ทางเพจเขาได้แจ้งไว้แล้วนะครับอ่าจังไดก็สำหรับ อ่า เรื่องของงานเนาะมื้อนี้ลูกสาวก็อย่าลืมนะครับผู้ใดอยู่ขอนแก่นนะครับอยู่ชุมแพ หรือบ้านไกลเรือนเคียงนะครับสามารถไปกำลังใจลูกสาวของหญิงได้หรือว่าผู้ใดอยู่บุรีรัมย์อยากสิไปขอนแก่นมื้อแลงก็ไปได้เด้พี่น้องนะครับไปได้ครับอ่าวันที่มีค่าน้ำมันวันที่มีรถไป ไปเลยครับ ยก ขบวนไปให้กำลังใจลูกสาวนาห้านอยู่ขอนแก่นได้เลยพี่น้องนะครับมื้อนี้อยู่ขอนแก่น ชุมแพด้วยครับเมื่อคืนนี่ก็อยู่ขอนแก่นอยู่สีชมพูนะครับอ่าเพราะฉะนั้นช่วงนี้งานขอนแก่นจะเยอะนะครับถ้าจำบ่ผิดวันที่สิบหกเนี่ยอยู่ บุรีรัมย์ก็จริงแต่ว่าเหมือนสิบเจ็ดน่าจะมีงานอีกน่าจะอยู่ขอนแก่นคือเก่าขอนแก่นหรือสารคามผมก็ไม่แน่ใจนะครับประมาณนี้แหละเท่าที่ผมเบิ่งคิวผ่านๆมามันจะมีขอนแก่นต่อเนื่องกันค่อนข้างเยอะครับเราจะมีสลับมาบุรีรัมย์นี่แหละครับแต่สุดท้ายก็ต้องยกเลิกเนาะกับบ่รู้ว่าลูกสาวสิกลับบ้านหรือเปล่ามื้ออื่นหรือว่าจะอยู่แถวๆนั้นเพื่องานต่อไปก็ ต้องรอติดตามไปติดตามทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งได้เลยครับแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ช่วยลูกสาวด้วยนะครับอีกแรงหนึ่งก็คือ งานกฐินนะครับงานกฐินบ้านลูกสาวนะครับงานกฐินบ้านลูกสาว พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญกฐินไปกับลูกสาวนะครับปีนี้เป็นการเป็นเจ้าภาพกฐินเนาะทั้งครอบครัวลูกสาวเป็นเจ้าภาพกฐิน อ่าก็ได้จ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปงานพี่น้องเออไปงานงานบุญนะครับกฐินในครั้งนี้ก็คือ แม่หน่อยมันจะเป็นเจ้าภาพสามปีเนาะปีที่แล้วปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับปีที่แล้วผมก็ได้ไปอยู่ปีนี้ก็ว่าตั้งใจว่าสิไปกันละล่างานเรียบร้อยพี่น้องครับอ่าล่าพักร้อนเรียบร้อยครับสบายใจครับอ่าแต่ตอนนี้หาเงินใส่เติมน้ำมันไปเนาะพี่น้อง <laughs> ต้องมานั่งอัดคลิปเบาข้าวอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยหาค่าน้ำมันนะครับจังไดก็ฝากอย่าขามโฆษณากันด้วยครับเด้อนะครับผู้ใดอยากจะได้บัตรแข็งนะครับผู้ใดอยากได้บัตรแข็ง อากะ ติดต่อนะครับผู้ใดอยากได้บัตรแข็งก็ติดต่ออ่า ไปที่เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับทาง Facebook ได้เลยครับติดต่อไปเลยครับทักไปเลยอยากได้บัตรแข็งอยากอยากจะซื้อบัตรแข็ง ไว้นะครับเดี๋ยวเพิ่นจะจัดส่งมาให้พี่น้องครับอ่า ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เพิ่นปิดแล้วหรือยังหรือจังใดหรือผู้ใดอยากได้ไปซื้อไปพ่อไปหาลูกสาวอยู่หน้างานอยู่ทางใดก็ไปลองไปถามลูกสาวเบิ่งเพราะว่าเมื่อวานเห็นลูกสาวบอกว่าซื้อซอยซื้อบัตรซอยหลาเนี่ยจ้าหลาจะบ่มีเงินจ่ายค่าหมอลำเออนั่นละพี่น้องครับก็ถือเป็นการทำบุญร่วมกันพี่น้องครับบัตรผมไม่แน่ใจเท่าไหร่เนาะบัตร บัตรเท่าไหร่ก็ ร้อยยี่สิบบ่เออบัตรร้อยยี่สิบพี่น้องครับบัตรแข็งร้อยยี่สิบบาท บ่แน่ใจว่ามีรวม มีแบบ รางวัลอีหยังหางบัตรหรือเปล่านะครับ น่าจะมีพี่น้องคิดว่าน่าจะมีน่าจะมีนะครับผมก็ลืมบ่แน่ใจนะครับนะแต่ผมแต่ว่าบัตรร้อยยี่นะครับผู้ใดอยากได้ก็ทักไปเลยทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเนาะผู้ใดอยากได้เสื้อกับรัตนาพรแบรนด์ทักไปเลยพี่น้องครับต่อเตยแอดมินล่อตอบล่อทรงอยู่พี่น้องนะครับทักไปเลยครับสำหรับเสื้อเนาะนะครับเสื้อก็ นี่ครับผู้ใดอยากได้เนาะ เดี๋ยวครับให้เบิ่งแบบครับ อ่าเสื้อ เสื้อกฐินตอนนี้บนบนน่าจะเบิดแล้วครับแต่ว่าหมายถึงเสื้อของลูกสาวครับ เสื้อ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสามสีสีชมพูสี อิหยังแน่ล่ะเดี๋ยวผมหาก่อน เออ นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวผมให้เบิ่งจาก ลูกสาวก็ได้ครับ นี่ลูกสาวใส่ งามงามพี่น้องลูกสาวใส่ ตาหักคือหยังนี่ ใช่ล่ะ นี่อันนี้สีชมพูครับ นี่ฮะ นี่ ผู้ใดอยากได้นะครับทักไปเลยครับรัตนาพรแบรนด์เด้อพี่น้องเด้อนะครับมีแบบนี้เป็นสีฟ้านะครับมีสีออกสีครีมครีมสีน้ำตาลพี่น้องสีกาแฟ นะครับประมาณนั้น นะครับผู้ใดอยากได้ก็ ติดต่อไปเลยครับทักไปเลยทางเพจรัตนาพรแบรนด์เด้อพี่น้องเด้อนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟัง นะครับได้รับรู้ข่าวสารกันนะครับความเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมีงานอยู่ตรงใดนะครับสำหรับคลิปต่อไปสิมีเรื่องเล่าอีกอย่างจังใดก็ฝากกด ติดตามคอมเมนต์กำลังใจกันได้เด้ออย่าข้ามโฆษณากันได้ครับเด้อสวัสดีครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ